สวัสดีครับ สิ่งก่อสร้างใหม่และย่านเศรษฐกิจ EP นี้น็อตและ Walking Thai Trip พามาอยู่ที่สะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9 พามาดูกิจกรรม รักล้นสะพานหรือว่า Luck Lock Love ที่สามารถให้ขึ้นไปบนสะพานได้ครับ ตามไปดูกันว่าตอนนี้มีบรรยากาศที่คึกคักเพียงใดครับ ตามไปดูกันเลย พอเรามาถึงจุดที่จะขึ้นสะพานครับ ก็จะมีบริเวณที่เขาตั้งเต็นท์เพื่อรอให้ประชาชนดำเนินการลงทะเบียนเพื่อขึ้นไปบนสะพานครับ โดยมีการสแกน QR code จากนั้นก็จะใส่ชื่อนามสกุล รวมทั้งเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นก็จะเข้าไปสู่จุดที่ว่าจะมีการยืนยันตัวตนหรือว่ามีการถ่ายรูป พอถ่ายรูปเพื่อยืนยันตัวตนและใบหน้าแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเดินผ่านบริเวณที่เขาจัดสำหรับพักผ่อนหรือว่ารอญาติตรงนี้นะครับ และก็เข้าสู่จุดตรวจสัมภาระหรือว่าใครที่นำกระเป๋าใบใหญ่ๆมาอย่างน็อตนำกระเป๋าใบใหญ่มาก็จะต้องเปิดให้เขาดูก่อนว่ามีอะไรที่มีสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ภายในหรือเปล่านะครับ จากนั้นก็จะเดินเข้าสู่บริเวณสะพานครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็อาจจะเห็นภาพของตัวสะพานในหลากหลายมุมและหลากหลายสีสันครับ เพราะว่าน็อตมีความมุ่งหวังว่าอยากจะตราตรึงภาพความสวยงามและเป็นอนุสรณ์ไว้ว่าครั้งหนึ่งได้เดินมาบนสะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9 ตรงนี้ ในอีก 20 ปีน็อตอาจจะมาย้อนดูก็อาจจะเห็นภาพเหล่านี้ที่เราเคยขึ้นมาบนสะพานตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นภาพหลายๆมุมของสะพานก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ลองเดินตามกันไปเรื่อยๆครับ วันนี้น็อตมาถึงจุดบริเวณที่เขาให้ลงทะเบียนก่อนขึ้นสะพานก็ประมาณ6โมงกว่าๆหรือเกือบๆทุ่มหนึ่งแล้วครับ แต่ผมคิดว่ามาเวลาประมาณนี้กำลังดีเลยสำหรับใครที่อยากจะมาเดินถ่ายรูปหรือว่ามาดูแสงไฟตอนกลางคืน บนสะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9 แห่งนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงาม หรือว่าใครอยากจะมาตอนที่ยังมีแสงแดดอยู่ก็ได้นะครับ เพราะว่าบริเวณสะพานนี้เขาเปิดให้ประชาชนขึ้นมาเดินได้ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็นยาวไปจนถึงเวลาประมาณ 4 ทุ่มเลยครับสำหรับมหกรรม Luck Lock Love รักล้นสะพานบนสะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9 แห่งนี้ ใครที่อยากขึ้นมาเดิน พาครอบครัวหรือว่าพาลูกพาหลาน พาพ่อแม่พี่น้องหรือญาติที่อยากจะมาตราตรึงภาพความสวยงาม บนสะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9 แห่งนี้ ก็สามารถขึ้นมาได้ครับ ถือว่าเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่เราจะสามารถสร้างความรัก รวมทั้งยังเป็นสถานที่แสดงความรักความห่วงใยให้กับคนที่เรารักหรือว่าคนในครอบครัว ตรงกับเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักพอดีเลยครับสำหรับใครที่อยากจะขึ้นมาบนสะพานนี้ เขาก็เปิดให้ขึ้นมาเดินได้ตั้งแต่วันที่ 13-18 กุมภาพันธ์ 67 แล้วก็มีอีกทีวันที่ 23-25 กุมภาพันธ์ 67 นี้ครับ เพราะฉะนั้นรีบๆเลยนะครับ ใครที่มีเวลาจะมาเดินตอนเย็นๆตอนที่มีความสวยงามแบบนี้ หลังจากที่เขาเปิดใช้สะพานอย่างเป็นทางการแล้วมีรถวิ่งตามปกติแล้วนะครับ เราก็ไม่สามารถขึ้นมาบนสะพานนี้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการตราตรึงภาพความประทับใจ และกิจกรรมที่สร้างความรักความอบอุ่น ให้กับเราและครอบครัวได้เป็นอย่างดี นอกจากกิจกรรมที่แสดงออกถึงความรักความห่วงใยกับคนที่เรารักหรือว่าคนในครอบครัวแล้ว การได้เดินมาบนสะพานคู่สะพานพระราม9แห่งนี้ ถือเป็นสะพานที่มีความศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากมีพระบรมสารีริกธาตุที่องค์สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้พระราชทานมาให้ประดิษฐานบนสะพานแห่งนี้ เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทย อีกทั้งในระหว่างที่เราเดินอยู่บนสะพานก็จะสังเกตเห็นว่าสะพานมีการเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ซึ่งแต่ละสีก็จะมีความหมายหรือว่าบ่งบอกไปในแต่ละอย่างความหมายแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นสีทอง หมายถึงการตั้งมั่นในศีลและธรรมครับ สีขาวหมายถึงความมีตบะ สีฟ้าจะหมายถึงความอ่อนโยน ส่วนสีชมพูจะมีความหมายถึงการบริจาค และสีส้มครับจะหมายถึงความซื่อตรงไม่เบียดเบียนใคร ตลอดระยะเวลาที่เราเดินอยู่บนสะพานคู่ขนานสะพานพระราม9แห่งนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่ายิ่งค่ำก็ยิ่งมีคนมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือว่ารถแอมบูเลนซ์สำหรับพี่น้องประชาชนที่อาจจะเดินขึ้นมาแล้ว มีความผิดปกติของร่างกายเกิดขึ้นได้ก็มีแผนสำรองสำหรับรองรับพี่น้องประชาชนครับ รวมถึงใครที่ต้องการหาของกิน หรือว่านั่งกินอะไรแล้วก็คุยกับคนที่เรารัก หรือว่าคนในครอบครัวไปในตัวก็สามารถขึ้นมาซื้ออาหารบนนี้ได้ เพราะว่าจะมีรถบริการอาหารแบบเคลื่อนที่แบบนี้หลายๆร้านเลยครับ แต่ว่าก็บอกไว้ก่อนจะต้องรอคิวค่อนข้างนานเลยครับ เพราะว่าจำนวนรถขายอาหารเมื่อเทียบกับจำนวนคนที่ขึ้นมาบนนี้แล้วก็ถือว่ารถขายอาหารมีจำนวนค่อนข้างน้อยเลยครับ เมื่อเทียบกับคนที่เดินขึ้นมาท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะขึ้นมาซื้ออาหารกินบนนี้ก็อาจจะต้องทำใจร่มๆและรอคอยคิวยาวนานหน่อย แต่ว่าถือว่ารอแต่ว่าได้กินแน่นอนครับสำหรับเรื่องที่นั่งสำหรับนั่งกินอาหารก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เมื่อเทียบกับจำนวนคนที่ขึ้นมาบนสะพานแห่งนี้ ก็จะค่อนข้างน้อยไปเลยสำหรับที่นั่งใครคิดว่าจะมานั่งทานหรือว่านั่งกินอาหารก็จะไม่ค่อยมีเพียงพอเท่าไหร่ กิจกรรมรักล้นสะพานแห่งนี้ถือว่ามีความหลากหลายและแสดงออกถึงความรักได้เป็นอย่างดีไม่ว่าตั้งแต่วันที่ 14 ที่ผ่านมาที่มีการจดทะเบียนสมรสของคู่สมรส 111 คู่ และยังมีกิจกรรมคล้องกุญแจล็อกใจคู่รัก เพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นกว่าเดิม เพื่อแสดงถึงความรักที่มีต่อคนที่เรารักมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมการสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเสาสะพานคู่ขนานสะพานพระราม9เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว กิจกรรมถ่ายภาพ 360 องศา บนสะพานคู่ขนานสะพานพระราม9ซึ่งจะมองเห็นโค้งน้ำที่สวยที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยา ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทยก็ว่าได้ครับ กิจกรรมการแสดงคอนเสิร์ตหรือการแสดงดนตรี ความบันเทิงบนสะพานเพื่อสร้างความสุข รวมถึงการสร้างรอยยิ้มให้เกิดขึ้นกับผู้คนที่เดินขึ้นมาบนสะพาน หากใครที่ปวดขาหรือว่าเดินเพียงพอแล้ว ก็สามารถมาพักผ่อนตรงบริเวณที่เขาจัดไว้ให้สำหรับนั่งดูคอนเสิร์ตหรือว่านั่งดูสิ่งที่มีความบันเทิงที่จะเกิดขึ้นบนสะพานครับสำหรับวันนี้ก็เห็นน้องๆจากโรงเรียนสารศาสตร์ครับที่มาแสดงคอนเสิร์ตหรือว่ามาเปิดความบันเทิงให้กับพี่น้องที่เดินขึ้นมาบนสะพานแห่งนี้ ได้ชมและก็ได้รับฟังครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมกิจกรรม รักล้นสะพานหรือว่า Luck Lock Love บนสะพานคู่ขนานสะพานพระราม9แห่งนี้ เปิดให้ประชาชนที่สนใจขึ้นมาเดินได้ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 18 แล้วก็ 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ ในเวลาตั้งแต่ 4 โมงเย็นยาวไปกระทั่งถึงเวลา 4 ทุ่มเลยครับ ใครที่พอมีเวลาก็พาลูกหลานหรือครอบครัว มาเดินถ่ายรูป มาเดินพักผ่อน สร้างกิจกรรมร่วมกัน สร้างความรักความอบอุ่น ให้เกิดขึ้นในครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลย รวมทั้งโครงการใหญ่ ๆ หรือว่าโครงการที่มีความสวยงาม ที่เปิดให้ประชาชนเข้ามาเดินได้แบบนี้ก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือว่ามีอีกเมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสก็สามารถมาเดินเพื่อตราตรึงความประทับใจรวมถึงเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกว่า ครั้งหนึ่งเราเคยเดินขึ้นมาบนสะพานคู่ขนานสะพานพระราม9แห่งนี้ ซึ่งเป็นสะพานที่มีความกว้างมากที่สุดในประเทศไทยครับ ถือว่าเป็นสะพานคู่ขนานหรือสะพานแขวนที่มีความกว้างมากที่สุดในประเทศไทย ที่เราได้มีโอกาสได้ขึ้นมา เดินบนสะพานจริง ๆ เก็บไว้เป็นความรักความอบอุ่นหรือว่าภาพประทับใจ ไว้ดูในอีก 20 ปีหรืออีกหลาย ๆ ปีในข้างหน้าเวลาเราเดินไปไกลๆไม่ได้แล้วอย่างน็อตก็ถือว่ามาเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกเพื่อ ในอนาคตน็อตเดินไปไกลๆไม่ได้ก็จะเอาภาพเก่าๆแบบนี้มาดูได้ครับ ถือว่าเป็นภาพที่มีความสวยงามครับ จากนั้นเดินดูอะไรเรียบร้อยเสร็จเหนื่อยแล้ว ก็สามารถเดินกลับไปที่ตรงจุดที่เราลงทะเบียนขึ้นสะพานตอนแรกๆอะครับ ตรงใกล้ๆกับทางด่วนบางโคร่ตรงนั้นครับ สะพานคู่ขนานสะพานพระราม9แห่งนี้ มีความสวยงามและถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทยก็ว่าได้ครับ ตลอดระยะทาง 780 เมตรของสะพานแห่งนี้ ถือว่ามีความสวยงามที่เราจะได้ดื่มด่ำไปในระหว่างการเดินอยู่บนสะพานครับ ผมว่าไปเถอะครับถ้ามีโอกาสหรือว่ามีเวลา คุ้มค่าแน่นอนครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ